โอ้ย จินตนาการภาพนี้ดูสิ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐคนหนึ่งกำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งที่ท้าทายชีวิตแต่เขายังคงยืนหยัดและส่งสารแห่งความหวังให้กับทุกคนที่นี่คือเรื่องราวของโจไบเดนซึ่งไม่ใช่แค่ข่าวสุขภาพส่วนตัวแต่เป็นเรื่องที่สะท้อนถึงความเปราะบางของชีวิตในวัยชราและอาจเปลี่ยนมุมมองการเมืองของเราไปตลอดกาลอยากรู้ไหมว่ามันเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งที่ผ่านมาแบบไหนมาดูกันเลย แต่ก่อนอื่นมาทบทวนข้อมูลสำคัญกันก่อนโจไบเดนอดีตประธานาธิบดีสหรัฐวัย แปดสิบสอง ปีได้เริ่มรับการรักษาด้วยการฉายรังสีและฮอร์โมนบำบัดสำหรับโรคมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วหลังจากที่เขาได้รับการวินิจฉัยเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาโฆษกของเขาได้ประกาศข่าวนี้เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยระบุว่าการรักษานี้เป็นขั้นตอนสำคัญในการต่อสู้กับโรคร้ายที่ได้แพร่กระจายไปยังกระดูกของเขาแล้วความจริงใจของนายไบเดนในการเปิดเผยเรื่องนี้ทำให้หลายคนที่ติดตามข่าวสารการเมืองและสุขภาพของเขาต้องนั่งจับตามองอีกครั้ง เพื่อให้ผู้อ่านที่ไม่คุ้นเคยกับเรื่องนี้เข้าใจง่ายขึ้นลองเปรียบเทียบมะเร็งต่อมลูกหมากกับโรคร้ายอื่นๆดูสิมันคือมะเร็งที่เกิดขึ้นในต่อมลูกหมากซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญในการผลิตน้ำอสุจิในผู้ชายโดยทั่วไปมะเร็งชนิดนี้มักไม่แสดงอาการในระยะแรกแต่เมื่อเป็นแล้วอาจส่งผลให้ปัสสาวะลำบากหรือมีปัญหาอื่นๆซึ่งเป็นสัญญาณที่นายไบเดนสังเกตเห็นจนนำไปสู่การตรวจสอบเมื่อเดือนพฤษภาคมสำนักงานของอดีตประธานาธิบดีได้ประกาศการวินิจฉัยว่าเขาป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากระยะรุนแรงที่ได้ลุกลามไปยังกระดูกแล้วหลังจากเขามีปัญหา กับระบบทางเดินปัสสาวะและพบก้อนเนื้อที่น่ากลัว และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไปนายไบเดนไม่ได้ปิดบังเรื่องราวนี้เขาได้แชร์ความรู้สึกส่วนตัวผ่านโพสต์บนโซเชียลมีเดียโดยกล่าวว่ามะเร็งสัมผัสเราทุกคนเหมือนกับพวกคุณหลายคนจิวกับผมได้เรียนรู้ว่าเราแข็งแกร่งที่สุดในสถานที่ที่พังทลายขอบคุณที่ดึงพวกเราขึ้นมาด้วยความรักและการสนับสนุนคำพูดนี้ไม่แค่แสดงความกล้าหาญแต่ยังเตือนใจเราว่าการต่อสู้กับโรคมะเร็งนั้นไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเท่านั้นมันเป็นบทเรียนชีวิตที่ทุกคนอาจเรียนรู้ได้เช่นเมื่อครอบครัวหรือเพื่อนสนิทเผชิญกับโรคเดียวกันการสนับสนุนจากคนรอบ ข้างสามารถสร้างความแตกต่างได้มหาศาล แต่มาถึงจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่างกันความสุขภาพของนายไบเดนกลับมาถูกพูดถึงมากขึ้นอีกครั้งเมื่อหนังสือเล่มใหม่ของเขาเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับสุขภาพที่ทรุดโทรมลงในช่วงรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเมื่อปีก่อนเพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่สองกับโดนัลด์ทรัมป์นี่แหละคือจุดที่ทำให้หลายคนถกเถียง บางคนอาจสงสัยว่าทำไมเขาต้องประกาศถอนตัวจากการชิงตำแหน่งในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากการดีเบตกับนายทรัมป์ที่เขาแสดงให้เห็นถึงความไม่พร้อมชัดเจน และในที่สุดก็ประกาศสนับสนุนนางคามาลา แฮร์ริสรองประธานาธิบดีในขณะนั้นให้ลงสมัครแทนแม้ว่าท้ายที่สุดเธอจะพ่ายแพ้ให้นายทรัมป์ก็ตามตรงนี้มีเสียงวิจารณ์จากฝ่ายตรงข้ามที่บอกว่าเรื่องสุขภาพนี้ส่งผลกระทบต่อการเมืองมากเกินไปและอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้ฝ่ายประชาธิปไตยเสียชัยแต่ในมุมกลับกันบางคนเห็นว่าเป็นการตัดสินใจที่สุจริตและแสดงความรับผิดชอบหากนายไบเดนยังแข็งแรงพอจะรักษาตำแหน่งได้หรือไม่หรือว่าการเปิดเผยสุขภาพแบบนี้เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองเพื่อสร้างความเห็นอกเห็นใจนี่คือประเด็นที่อาจจุดประกายการถกเถียงได้ เพื่อให้เข้าใจโรคมะเร็งต่อมลูกหมากมากขึ้นมาดูข้อมูลจากสมาคมโรคมะเร็งแห่งสหรัฐอเมริกาสิมันเป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยที่สุดในหมู่ผู้ชายโดยเฉพาะในผู้สูงอายุเช่นผู้ชายที่มีอายุเกิน แปดสิบ ปีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีเซลล์มะเร็งอยู่ในต่อมลูกหมากแม้จะไม่แสดงอาการก็ตามซึ่งอาจทำให้หลายคนตกใจเพราะหมายความว่าการตรวจสุขภาพประจำปีสำคัญมากสำหรับผู้ชายวัยนี้สมาคมนี้ยังระบุว่าแม้ว่ามะเร็งชนิดนี้จะมีโอกาสรักษาให้หายได้สูงหากตรวจพบตั้งแต่เนิ่นๆเช่นผ่านการตรวจเลือดหรือการตรวจร่างกายปกติแต่ก็ยังเป็นสาเหตุการเสียชีวิตจากโอ โรคมะเร็งอันดับสองในผู้ชายทั่วโลกนั่นหมายความว่าแม้จะรักษาได้แต่หากปล่อยทิ้งไว้ก็อาจถึงชีวิตได้จริงๆส่วนการรักษานั้นฮอร์โมนบำบัดเป็นหนึ่งในวิธีที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย มันทำงานโดยลดระดับฮอร์โมนเพศชายที่เรียกว่าเทสโทสเตอโรนซึ่งมะเร็งชนิดนี้มักอาศัยมันเพื่อเติบโต ดังนั้นการบำบัดนี้จึงช่วยให้ก้อนเนื้อหดตัวลงและชะลอการแพร่กระจายแต่จำไว้นะครับมันไม่ใช่การรักษาให้หายขาดเสมอไปและอาจมีผลข้างเคียงเช่นความเหนื่อยล้าหรือปัญหาด้านสุขภาพอื่นๆที่ต้องดูแลเพิ่มเติมเช่นเดียวกับการฉายรังสีที่นายไบเดนกำลังรับนี่คือการรักษาที่มุ่งเป้าไปยังเซลล์มะเร็งโดยตรงเพื่อลดความเสี่ยงการลุกลามแต่ทุกอย่างต้องขึ้นกับ การติดตามผลอย่างใกล้ชิด ในที่สุดเรื่องราวของนายไบเดนนี้ไม่ใช่แค่ข่าวสุขภาพแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายของชีวิตในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะสำหรับคนในวัยสูงอายุที่อาจเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บและการตัดสินใจสำคัญคุณคิดว่าการเปิดเผยสุขภาพของผู้นำทางการเมืองควรเป็นแบบนี้หรือไม่มันทำให้เราเชื่อถือในรัฐบาลมากขึ้นหรือน้อยลง หรือว่ามันเป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองนี้และมีประสบการณ์หรือความเห็นเพิ่มเติมอะไรบ้าง ติดตามข่าวต่างประเทศเพิ่มเติมได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช ฟอเรียน ที่มา ซี เอ็น เอ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แชนแนลนิวส์ ดอท คอม สแลช เวิลด์ สแลช โจขีดไบเดนขีด ฟอร์เมอร์ขีด อัสขีด เพรสิเดนต์ขีด แคนเซอร์ขีด เรดิเอชันขีด เทอราพีขีด ห้าสามเก้าหกสองสามหนึ่ง